เลือกลงทุนอสังหาแบบไหนดีในช่วงโควิดค่ะ เราจะสามารถเลือกลงทุนอสังหาแบบไหนได้บ้างนะคะ วันนี้พี่ก็เลยมีการเลือกลงทุนอสังหามา 5 แบบมาฝากกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ อย่างที่เรารู้กันอยู่นะคะ นั่นก็คือการลงทุนแบบเก็งกำไรค่ะ แต่ไม่ใช่การลงทุนแค่เก็งกำไรแบบระยะสั้นๆนะ จะต้องเป็นการลงทุนเก็งกำไรแบบระยะยาวค่ะ ระยะยาวคือ 4 ปี 5 ปีขึ้นไปนะคะ กะว่าเก็บไว้ แล้วพอมันราคามันขึ้นแล้วค่อยปล่อย เนื่องจากว่าค่ะช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่อย่างที่หลายคนรู้นะว่าราคาอสังหาเนี่ยตกนะคะ เนื่องจากโควิด -19 คือจริงๆแล้วโควิดเกิดมาเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ว่าเวลาที่เรามองค่ะ อสังหาณตอนนี้นะ บางคนบอกโอ้โหมันซบเซาจังเลย จริงๆเนี่ยมันซบเซาเนี่ยคือราคามันตกค่ะ ราคามันตกมาถึงต่ำแล้วนะคะ หลายๆคนที่เป็นนักลงทุนบอกว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ควรที่จะซื้อเก็บ ควรที่จะเก็บเพื่อเก็งกำไรในระยะยาวนะคะ ถ้าสมมติเราจะเก็งกำไรระยะยาวนะคะ สิ่งแรกที่ต้องดูเลยว่าอสังหานั้นจะต้องมีแบรนด์นะ เพราะว่าถ้าเราจะขายต่อในอนาคตค่ะ คือยังไงซะแล้วนะคะ แบรนด์เนี่ยขายได้ คำว่าแบรนด์เนี่ยหมายความว่าจะต้องเป็น developer ที่ 1 มีชื่อเสียง 2 ดูอะไรอีกนะคะ ดูว่าทำเลตรงนั้นเนี่ยเป็นทำเลที่แหมคนพลุกพล่านไหม ในอนาคตคนจะมีการซื้อต่อไหมนะคะ เพราะว่าถ้าคอนโดที่อยู่ในทำเลที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะยาวแค่ไหนนะคะ อย่างเช่นสมมติทำเลทองหล่อหรือสยามสแควร์สมมุตินะคะ ไม่ว่าจะแบบระยะเวลานานแค่ไหนเนี่ยหรือสั้นๆแค่ไหนเนี่ยราคาคอนโดมันขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องมองนะคะ คือดูโปรโมชั่นดูราคา นอกจากราคาลดแล้วนะคะ ก็ยังมีราคาที่เป็นโปรโมชั่นอีกด้วยนะคะ มีส่วนเขาเรียกอะไร มีของแถม มีอยู่ฟรี 2 ปี ไม่ต้องผ่อนดาว ไม่ต้องผ่อนรายเดือนอะไรแบบนี้นะคะ ต้องดูข้อมูลให้ดีๆ และอย่างนึงคือให้ดูราคาเปรียบเทียบต่อตารางเมตร สมมุติคอนโดสร้างเสร็จแล้ว ราคาต่อตารางเมตรนี่ถือได้ว่าถูกกว่าตอน presale อีกอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคอนโดแบบนี้มีค่ะ ยังมีอยู่ แต่อย่างที่พี่บอกนะคะ เหมาะสำหรับคนที่จะเก็งกำไรในระยะยาวนิดนึงค่ะ ส่วนการลงทุนที่2นะคะ ก็คือการลงทุนแบบปล่อยเช่าค่ะ ตอนนี้มันเป็นช่วงของ Red Ocean Red Ocean หมายความว่าช่วงนี้ราคาเนี่ยแต่ละห้องเนี่ยโอ้โหลดกระหน่ำกันเหลือเกินนะคะสำหรับผู้เช่าผู้เช่าก็แบบถือโอกาสนะ กรณีการเช่าปล่อยเช่าเนี่ยถามว่าเราอาจจะต้องอยู่ในช่วงของ Red Ocean ในการเขาเรียกอะไรในการแข่งขันด้านราคากับเจ้าของห้องอื่นๆด้วยนะคะ ณ ตอนนี้ช่วงโควิดเนี่ยหลายๆคนค่ะ ไม่สามารถที่จะกู้ซื้อบ้านหรือกู้ซื้อคอนโดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีตลาดนะคะที่ผู้เช่าเนี่ยจะยังคงเช่าอยู่ ส่วนการลงทุนแบบที่3นะคะ นั่นก็คือการซื้อมาขายไปค่ะ สมมุติว่าพี่ยุ้ยเนี่ยมีบ้านอยู่ พี่ยุ้ยมีคอนโดอยู่ รู้สึกเดือดร้อนเรื่องเงินอยากขายจังเลย ขายราคาถูกค่ะ ก็จะมีเพื่อนพี่ยุ้ยนะคะ ที่เป็นนักลงทุนค่ะ เขาก็ไปซื้อบ้าน ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด แล้วก็เอามาปรับปรุงแต่งนะคะ แล้วก็ทำการขาย ธุรกิจนี้เป็นการลงทุนอสังหาแบบซื้อมาขายไป แต่คนที่จะลงทุนแบบนี้นะคะ 1 จะต้องมีเงินสำรองอยู่นะคะ 2 จะต้องรู้ว่าทรัพย์นี้ถ้าเราไปซื้อเนี่ยมันจะต้องขายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะต้องใช้เขาเรียกว่าใช้ประสบการณ์ในการที่จะลงทุนนะคะ แต่ว่าธุรกิจณตอนนี้นะคะซื้อมาขายไปเนี่ยยังถือว่าทำได้ เพราะว่าราคาอสังหาตอนนี้ค่ะถูกลงมากๆเลยค่ะ และการลงทุนแบบที่ 4 นะคะ ในอสังหานั้นก็คือการลงทุนแบบ investment property นะคะ นั่นก็คือเหมือนกับเป็นการระดมทุน อย่างเช่นนะคะ บางคนมีเงินแต่ว่าไม่อยากที่จะแบบว่าไปซื้อคอนโดตอนนี้ยังไม่อยากซื้อบ้านตอนนี้ แต่เผอิญเพื่อนพี่ยุ้ยนะคะกำลังจะสร้างทาวน์โฮมขาย พี่ก็ดูแล้วว่าทาวน์โฮมเนี้ยน่าสนใจ เพื่อนพี่ก็เปิดระดมทุนคนละ 1 ล้านสมมุตินะ หรือระดมทุนหุ้นละ 100,000 บาท แล้วได้ผลตอบแทน 5% 6% 8% 12% ประมาณนี้นะ ส่วนมากเปอร์เซ็นต์เนี่ย crowdfunding แบบเนี้ย การลงทุนแบบนี้เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนเนี่ยเขาจะให้เป็นรายปี อันนี้เขาเรียกว่า investment property นะคะ เหมือนกับ crowdfunding เหมือนเป็นการระดมทุนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับการลงทุนในอสังหาที่หลายๆคนทำกันนะคะ หลายๆนักลงทุนหลายๆ developer เขาก็ทำกัน ก็คือใช้ความเชื่อใจค่ะ เพื่อนที่ใช้ความเชื่อใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราจะต้องเชื่อใจเพื่อนคนนี้จริงๆนะ แล้วเพื่อนคนนี้จะต้องเป็นคนที่ดีจริงๆนะ คนหรือก็จะมีค่ะ อย่างบางบริษัทนะ บริษัทดังๆนะคะ ที่เขาจะมี crowdfunding ซื้อขายหุ้นกันแบบนี้ แล้วก็ให้ผลตอบแทนรายปี อันนี้ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่เราสามารถทำได้ค่ะ ส่วนการลงทุนข้อที่ 5 นะคะ เรียกว่า fractional property นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลงทุนแบบใหม่ค่ะ อย่างเช่นมีโครงการหนึ่งนะ อยู่ที่ภูเก็ต เขาเป็นโครงการที่สร้างเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ห้องหนึ่งเนี่ยราคา 10 ล้าน fractional ก็คือการแบ่งขายเป็นสัดส่วนค่ะ สมมุติว่าห้องนี้นะคะ ห้องนี้ราคา 10 ล้านนะคะ เขาจะขายหุ้นละล้าน 10 คน พี่มีเพื่อน 10 คน เอาไหมเธอมาลง 10 คน คนละล้าน 10 คน 10 ล้าน ซื้อห้องนี้นะคะ แล้วหลังโฉนดของห้องนี้จะมีชื่อทั้งหมด 10 คน อันนี้เขาเรียกว่า fractional ก็คือการที่ลงทุนแบบว่าเป็นหุ้นส่วนค่ะ แต่เราจะมีชื่ออยู่ในโฉนดนี้นะคะ มีชื่ออยู่ในโฉนดนี้ พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ย ในแต่ละปีเขาก็จะมีเงิน return มาให้เรา และสุดท้ายค่ะ เขาจะมีการเซ็นสัญญาว่า 5 ปีเขาจะคืนเงินเรา แต่ระหว่างทางเราจะได้ผลตอบแทนด้วย แบบนี้ก็เป็นการลงทุนแบบใหม่อีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีตังอยู่แล้วแล้วอยากลงทุนอสังหาค่ะ จากที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะคะ ทั้ง 5 การลงทุนนี้ทุกคนสามารถที่จะเลือกลงทุนในแบบที่ถนัดได้นะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ณ ตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เริ่มลงทุน หรือใครที่ยังไม่ได้ มีความรู้นะคะณตอนนี้เป็นช่วงเวลาในการหาความรู้ค่ะแล้วก็เก็บเงินไว้อย่าเป็นหนี้นะคะเพราะว่าถ้ามีการลงทุนดีๆแบบนี้นะคะถ้าเราไม่เป็นหนี้และเรามีความรู้เราสามารถเอาเงินไปลงทุนตรงไหนก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็มีข้อคิดมาฝากกันเล็กๆน้อยๆนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกเบาใจขึ้นนะคะว่าจริงๆแล้วการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็ยังสามารถที่จะทำได้นะช่วงโควิดนี้ค่ะ